ที พร้อมยัง
พร้อมแล้วก็ได้
ใครเต้นได้บ้าง ใครกล้ามาเต้นข้างหน้าเดี๋ยวให้พี่คชาหอมแก้มนะ
เออ ปรึกษาเขาหรือยัง
เออจะถามอยู่เหมือนกัน ความจริงพี่ก็เต้นไม่เก่งนะแต่พี่ยืนกับปอพี่อุ่นใจ
โถเดี๋ยวจะรอดู
คชาคะคชาเต้นท่าเดียวกับน้องปอได้ไหมคะ
ท่าไหนครับ
ปอสาธิตสิคะ
เอาเบาๆเบาๆ โอ้
คชา
อย่างนี้ก็ได้เฉยๆ
กลัวมากเลยอะ
พี่หนิมพี่หนิมอยู่กับผมมาทั้งปีไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ปกติเนี่ยแก
เจอกันทุกงาน
แกเด้งๆเนี่ยมันจะมีเพลงด้วยไง
อ๋อแต่ถ้าเด้งเปล่าๆ
ถ้าเด้งแห้งๆเนี่ย
เด้งแห้งๆปกติผมก็เด้งแห้งบ่อยนะ
สยองนิดหนึ่ง น่ากลัวฟังเพลงดีกว่านะคะ
ครับผม
โอเค มาค่ะเพลงมาค่ะ
โอ้สนุกมากครับผม อยาก
ยัง
อะไรนะ
คชาอยากจะลองเด้งก่อนไหมคะ
ข้างหลังข้างหลัง
ผมไปงานต่างจังหวัดมาผมเอาเพลงนี้ไปเด้งมาหลายรอบแล้ว
อ่า ขอค่าลิขสิทธิ์นะฮะ
แหม่
อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ มา ร้องได้ช่วยกันร้องนะขอดังๆขอดังๆร้องดังๆจนพินล้มทั้งหมดเลยนะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยนะใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเด็กตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วนไม่งั้นก็ไม่มีทางสู้เธอได้หรอกป้า
ฉันคือปืนปืนคอยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ที่ไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ
ช่วยกันร้องเลยแล้ว
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เต้นหน่อยขยับตัวหน่อยขอดูมือก็ได้ครับ ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกที่สตอรี่โคโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงยังไงก็ต้องกันย้วนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอกมา
ฉันลืมฝืนฝืนถอย
หาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมะโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ผู้หญิงนิยมเป็น
ว่าแม่นเป็นโรคบนไหนกับพอตับไตลำไส้เด้ และไม่ใช่พวกอาหารแซ่บๆส้มตำน้ำตกนี่นา
ทำไมมันซีจริงมันจางมันแสบมันแซ่บมากกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ปรบมือหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ